โอ้โห ขาวสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ไปทำอะไรมา
ก็ได้ Wevy collagen นี่แหละเป็นตัวช่วย
อะไรนะ อีกทีสิ
Wevy collagen ชัดเจนปะหนึ่งเดียวกับส่วนผสมที่ลงตัว ประกอบด้วยคอลลาเจนจากปลาทะเล แอลกลูตาไทโอน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น วิตามินซี โคเอนไซม์ Q10 และสารสำคัญอีกมากมาย ที่คัดสรรมาอย่างดีทุกขั้นตอนทำให้มีผิวขาวกระจ่างใส ขาวไวใสอมชมพู ช่วยฟื้นฟูล้ำลึกถึงระดับเซลล์ผิว ริ้วรอยเหี่ยวย่น สิวฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำของร่างกาย จางหายไปโดยไม่บอกล่วงหน้า และยังช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในกระดูก ไม่ทำให้กระดูกเปราะแตกหักง่ายอีกด้วยนะ ถามจริง จะทานเองหรือเอาไปฝากใครคะ
ก็ของดีแบบนี้ ใครลึกจะยอมพลาด แล้วจะหาซื้อ Wevy collagen ได้ที่ไหนละจ๊ะคนสวย
Wevy collagen หาซื้อได้ที่ร้านขายยาเท่านั้นนะ สนใจโทรเลย ร้านชัดชัยเภสัชทุกสาขา 093 321 613 แล้วคุณจะรู้ว่าความสวยใสขาวหล่อเป๊ะเวอร์เป็นอย่างไร คำตอบสุดท้ายคือ Wevy collagen